อ่ะเหมือนเดิมอีกแล้วครับวันนี้ที่นี่นะครับดูนะครับ ตลาดนัดคลองถม สามย่านนะครับ นี่วันนี้ก็เรา เมนูนะ ผัดเผ็ดปลาไหลนี่พริกไทยจำได้ไหมใครจำได้บ้างนี่ที่เราซื้อนะที่ตลาดประแส นี่พริกไทยจากจันทบุรีเลยนะ พริกไทยกระเทียมอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะบรรยาย
อ่ะ <laughs> มีข่า พริกไทย
นะ
แล้วก็กระเทียม
อ่า
พริกขี้หนูแห้ง
อ่า
แล้วก็ ตะไคร้ แล้วก็ลูกมะกรูด
นี่
อ่า
โอเค
เออ
อ่าเดี๋ยวเราตำพริกแกงกันก่อนเดี๋ยวค่อยมาดู ขั้นตอนการต่อไป นี่ก็เป็นมื้อเที่ยงของเรานะที่ ตลาดคลองถมสามย่านเดี๋ยวเราก็ทอดปลาดุกนี่ปลาไหลเราเตรียมแล้ว พริกแกงที่จะนอมตำเสร็จแล้วอันนั้นเครื่องเคียงแล้วเราก็จะมี วันนี้มีสามเมนูมีผัดเนื้อผัดเผ็ดเนื้อ ผัดเผ็ดปลาไหล ทอดปลาดุกเค็ม สามอย่าง นี่ก็เป็นมื้อเที่ยงของเรานะที่ ตลาดคลองถมสามย่านเดี๋ยวเราก็ทอดปลาดุกนี่ปลาไหลเราเตรียมแล้ว พริกแกงที่จะนอมตำเสร็จแล้วอันนั้นเครื่องเคียงแล้วเราก็จะมี วันนี้มีสามเมนูมีผัดเนื้อผัดเผ็ดเนื้อ ผัดเผ็ดปลาไหล ทอดปลาดุกเค็ม สามอย่าง
ไปจับมาจากไหนนะปลาไหลฟังมาจากไหน ปลาไหล
ไปไปจับมาจากบ่อเลยแต่ไม่ได้ไปทุกบ่อไปเอาที่บางบ่อ
อ่าอ่า เป็นบางบางบ่อมา
ใช่
ยังไม่ได้เปิด
บางบ่อก็มีบางบ่อก็ไม่มี
ใช่ไม่ตลาดเลยอะตลาดบางบ่อ เรามา เรามาจากบ่อแต่ไม่ได้ไปทุกบ่อ
เปิดไฟก่อนเปิด
เข้าใจยัง ไปบางบ่อ
ไปบางบ่อ
ยังไม่หมด
อ้าว
อืม เดี๋ยวตอนนี้ฟูอีกแล้ว อืม
โทรศัพท์นะรวดมันชัดแจ๋วเลย เออของเขาชัดดีอะภาพ
ไป
ได้ดีอะ
โอ้โหดูทำดูมึงทำ ดูดูดูมึงทำอ้าวอ้าว
เฮ้ย
นั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้ยลืมถ่ายเลย
แต่มัน
เนี่ยนอนถ่ายติดไหมโอ้ย
ก็ ทิ้งมันไปดิ
โอ้โห อันตรายอ่ะ
อืม
โอ้ด้านข้างเฉยเลย
อืม
เป็นเหมือนไอ้ที่ร้านหมูกระทะที่มันระเบิดใส่ลูกค้า
มีกล้อง ใครทำคลิปบ่อยๆอะมีกล้อง โฟร์ เค ขายนะ
สามร้อยหกสิบเหรอ
ใช่ ความคมชัดระดับยูอะไรนะ
จริงแล้วนะ
มีแท็บเล็ตด้วย เล่นไม่เป็น
อยากได้สามร้อยหกสิบ กี่ร้อยอ่ะ
เดี๋ยวลองประมูลก่อน
ทำไมไม่ถามหลักพันมั้งเอาโอ้ยเนาะ
อืม
ตอนนี้เขาขายอยู่เก้าร้อยห้าสิบของใหม่
เออ
อืม เหรอ
กล้องสามร้อยหกสิบ ก็กด stop ไปก่อนดิ
ไปนอมไปไปเอาไอ้อันใหม่มาไปอันที่จะขายอ่ะเอออยู่นี่นี่หว่า ไป มึงมึงอนาคตมึงอ่ะมึงรู้ไหมมึงจะลดลง มึงจะไปทางไงเนี่ยมึงรู้ไหม
อะไรขอดูดิมันเป็นไง
เปิดเปิดตั้งนานก็ไม่ติดเนี่ย
รั่วอะไรตรงไหน
ตรงแก๊ส
ตัวล็อกมันไม่ดี
ใช่มัน
นี่เอาถ่ายด้วยเลยถ่ายถ่ายตอนเรานั่นใหม่เลย
นี่ไงก็ถ่ายอยู่
ว่า ว่าเนี่ยครัวท้ายรถเราเราเราทุ่มทุนขนาดไหนขนาดพอแก๊สอันนั้นไม่ดีหน่อยนึง
ไอ้ตัวนั้นไปไหนอ่ะ
ตอนแรกเราโยนกระป๋อง
ฮะ
หืม
ตะแกรงมันไปไหน
อันนี้อันนี้ของฝาก ของฝาก
ตำส้มก็ไม่เป็น
เออเนี่ย โป๊ะเดียวเนี่ยแล้วจบ
เออ ไม่เห็นจะยุ่งยากตรงไหนเลยไง
ก็เนี่ย เออก็แค่นั้นเนี่ย
ไอ้ตัวนี้มันไอ้ตัวนี้มันเป็นนี่นะรอด
นะ
มันมันงอเข้า
อ่าอ่า
มันงอ มันงอแล้วปล่อย
อืม
มันจะไปก็เป็นอย่างนี้เลย ร้อนนี่หว่า
ฮะ
ร้อน
ร้อน เขาไม่บอกว่าร้อน ไม่จับอยู่ได้
พริกแกงลงไปผัดแล้วครับ โจ้แซ่บแล้วอร่อยแล้ว มันเชลไปแล้ว
มานี่ดิ ผู้ช่วยเชฟอ่ะ
คุณช่วยเชล
ยังไม่ได้หยิบมาเลย
เอาอะไร
ชูรสชูรส
ชูรสน้ำปลา
ยกมาทั้งลังอะใกล้ๆเลย
ชูรสรสดีมีเปล่า
อะไรบ้างอ่ะ ไม่รู้เรื่องเขาเลยอ่ะ อยู่ไหนไม่รู้
ดูอะไรกระปุกเอออันนั้นน้ำตาล
อ๋อเนี่ย เผื่อได้ใช้อ่ะ
โน่นโน่นชูรสสีชมพูลวงไปกระเทียมกระเทียมฝางกระเทียมฝางเออนะรสดี
ก็ ผัดปลาไหลนี่เราต้องใส่น้ำตาลประมาณครึ่งกิโลป่ะ
ไม่ใช่ รสดีอยู่ในซอง
น่าจะโลนึงพอดีนะ
แหมเดี๋ยวตีเลยเออ
ปลาไหล ปลาไหลตัว
แล้วก็เอาซอสฝาเหลืองขึ้นมาด้วย
ฝาเขียวใช่ไหม
นั่น
อ้าวนี่ไงซอสหอยเรามีนี่หว่า
นะอ้าว
เอานะเอากลับไปเลยงั้นอ่ะ
เอาเปิดเปิดเปิดฝาหอยให้เขาอืมมีเปล่า
นี่ของเรามีแล้ว
มีเต็ม
มีตะขวดเปล่า
เต็มขวดเลย
เออโถไปสั่งเขาอีก
จะให้เขากลับไปของมันไม่ได้เสีย
เอาไปเอาไปไม่เอาไปเปลี่ยนที่ร้าน
ไปนะลูกก็ไปด้วยเลย โอ้โห
อุ้ยมันตัวใหญ่ยังอ่ะ
บอกแล้วไปบ่อมา ไม่ได้ไปทุก
ปลาไหลบางบ่อ
ไม่ได้ไปทุกบ่อ
ตกลงนะช่างไม่ได้เหรอ
อะไรใช้ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ปะ
ได้
ได้
เอาไปด้วยเลย
ไปได้
แล้วโลดก็เอาไปด้วยเลย
พอแล้วนะ
แม่ซื้อมาให้เลยตั้งใจ โอ้ยปวดท้องแล้ววะ
พอพอพอจะหมดแล้ว
นี่แหละไอ้ไอ้ที่บอกว่ามันอร่อยอร่อยทุกทีก็แบบนี้แหละ
เออใส่ทีหมดทีไง
ใช่
ไม่ยากเลย
ถึงว่ามาซื้อมากับกับข้าวทีนึงเนี่ยหมดเลยรสดีซองเนี่ย
แป้งนัวครับแป้งนัวโอ้โห
อย่างนัวแล้วก็
น้ำตาลหรือเปล่าลูก
กะเอา
อย่าอย่าว่าแต่ผมข้างบนเลยผมข้างล่างก็ร่วงอย่างเงี้ย
เขาบอกไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่เกี่ยวแล้วเหรอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเคใส่
เขาบอกถ้าไม่งั้นกินกันเข้าไปก็ล้านทั้งประเทศแล้ว
อ๋ออ๋อโอเค
เขาบอกว่าไอ้ที่ชูรสเนี่ย
อ่า
ที่เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีเพราะว่าเป็นคนเอเชียผลิตถ้าเป็นฝั่งยุโรปผลิตอะไรดีหมด
ดีหมด อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
ใช่ น้ำมันพืชน้ำมันหมู
มันมา
เออไม่ดี
ไม่ดี
อ่าถ้าไอเซียผลิต
พ่อพ่อครัว
ถ้าเอเชียทำ
ผงชูรสนี่มาจากญี่ปุ่นหรือเปล่า
ใช่
ถึงว่าทำไมผมข้างล่างญี่ปุ่นไม่ค่อยมีเลย
ใช่ เอเชียทำ
รู้ไง
รวมหมด
รู้ไง
อ่าอันนี้อันนี้คือถ่ายเป็น music ใช่ไหม แล้วก็ออกโลกโซเชียลใช่ไหมว่า
ถ่ายวิดีโอ
ใช่
ชีวิตพวกเราสัญจรนะนี่ชีวิตสัญจร
ทำช่องทำช่องก็ทำช่องอยู่
เอาทำช่องอยู่ใช่ไหม เราต้องอธิบายด้วยดิ
ป๋าติดตามด้วยใช่
กินเที่ยวครัวท้ายรถช่องผมอะ
อ่ากินเที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปั๊มให้ดู อย่าลืมอย่าพลาดนะครับนี่คือผัดปลาไหล
โอ้ไม่ไม่ฉีก ไม่ฉีกใบเลยเหรอ
เวรกรรม
รู้ได้ไงว่าไม่ฉีก
โอ้น้ำเยอะแยะเลย
อะไร
ฝีมือจริง
ลำแตะลำว่า
แล้ววันนี้วันนี้จะไปไหนไปนอนไหน
อย่าไปทำอย่าไปทำดีเยอะ นะ
ไม่รู้เลยพวกจะพวกชายทะเลน้ำจะ
วันนี้แล้วแต่ผู้นำ
มีผู้นำ
ท่วมก็ไม่รู้จะไปน้ำตกกันหรือเปล่า
โคตรมีความสุขเลย
จะไปนอนกระทิงกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
เต็นท์ให้เต็นท์มันก็จบแล้ว
เขามี
พวกเราเดี๋ยวนอนนอนนอนดึกๆดูดิฝีมือ
ตักข้าวเลยไหม
มันน้ำตาน้ำตาจะไหล
เคลียร์ กินตรงไหนเคลียร์เลยน้อง
นี่ โต๊ะเรามา
โต๊ะอะไร
โต๊ะอ่ะ
เฮ้ยมึงมาเก็บข้างล่างออกดิจะยกขาโอ้โห โอ้โหลม
เจอเอาไปนอนไปเจอลูกค้ามาหน้าตาเหมือนกัน
เหรอ
เมื่อกี้ไปซึมซับความรวยเข้ามา
ผัดปลาไหลฝีมือไล่
นะ
เมื่อกี้ไปซึมซับความรวยเข้ามาเมื่อกี้
เหรอ
จับมือเข้ามา
จับมือใคร
จับมือลูกค้า
คนเรามัน รวยมีหลายแบบรวยเงินรวยทอง รวยความรัก
รวย
รวยหนี้สิน
รวยน้ำใจ อย่างน้าก็รวย น้ารวยน้ำใจ ใครจะรวย
คนเราทำอะไรไม่หวังอะไรหวังแค่มีน้ำใจใช่ไหมแต่เวลาไปเติมน้ำมันที่ปั๊มเอาน้ำใจเติมน้ำมันให้สักถังนึงด้วย
พันแปด
เสร็จยังอ่ะ อุ้ยไปนั่นเลยเหรอ
คนเราจะกินทั้งทีไปกินใส่ช่องใส่จานมันก็จอก มันก็จอกมันไม่ใช่ลุงโลด
ตัวกินแกงกำมังไหม
อืม
เป็นกำมัง
เรียบร้อย โอ้ ผัดทีผัดเป็นกำมัง ไม่ได้ผัดขายนะ ผัดบริโภคกันเองที่ตลาดนี่แหละครับ ต้องของกินเที่ยวครัวท้ายรถ เชฟของข้าง
อ่ะ
เอ้า เออ
ตัดไหน ฮัลโหล
เฮ้ยเช็ดปากหน่อย
ฮัลโหล อ๋อยอ๋อยโอนเงินให้ตังค์ร้อยอันแปดร้อยอ่ะ
อ่า
เอ่
เอา
อสั่งมันม้วน
กินข้าวด้วยกัน ข้าวเยอะนะ
แน่นอนว่า
ผมเรียบร้อยมาแล้ว
ว่าใครของของสามจะได้เห็นกระทะ
เอ๊ะ
นี่เป็นเมนู